โอ้ Oh my god อืมวะเฮ้ย ทุกคนเห็นไหมไหม ผมไม่อยากจะพูดอีกแล้วครับแล้ว น่าเป็นปกตินี่แหละ Yes. จริง
เหมียว
ไม่ทำไรหรอก โอเค ผมกลัวป้องกันมากเลย เฮ้ย ผมกลัวมันป้องกัน โอ้โห นี่จะแลกกันแบบนี้ใช่ไหมไอ้ ไอ้บอทไอ้บอท โอ้โหเจ็ด ถ้าตบสามนี่ ยังไม่ตายยังไม่ตาย ป้องกันหนึ่งใช่ไหมได้ตายซะ ผมจะ ดิปโปรุคัส โอ้โหฝาแฝดฝาแฝด ฝาแฝดเหรอเนี่ยฝาแฝดฝาแฝด ฝาแฝดฝาแฝด มันเป็นฝาแฝดกันหรือ รู้สึกสเต็กโกตัวเล็กๆไม่ไหวหรอก เล็กเขามันมีสมองเล็กว่าไหน มันมีสมองเล็กจริงตามที่ เขาพูดถึงหรือเปล่า ถ้ามันไม่จริงขอให้โดนสาปแช่งให้มี เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนนะไอ้นี่มันจะ ตบตบเราหรือเปล่าถ้ามันไม่ตบนี่คือ ชาร์จถ้ามันเอาไปชาร์จปุ๊บปุ๊บ คนรู้ชะตากันหมด และโอ้โห ไม่เผื่อไว้ด้วยเลยอ่ะ ไอ้นี่มันอะไรเนี่ย สรุปไอ้นี่มันคืออะไรนี่ ดูสิแอคิโรซอรัส ถ้ามันตบถ้ามันตบผมมันจะตาย เพราะว่า ลูกพี่ของฉันมันก็คือก็ โหดที่สุด นี่ดูสิ ทุกคนมันต้องใช้ถึงขนาดนี้หรือเปล่าวะเนี่ย ถ้าเป็นตัวกินพืชนะมันก็จะได้ โอ้ยแบบมันจะ มาหมดอะไรตัวนี้ ให้ทุกคนดูเลยว่า โอ้โห ทุกคน นี่ใช่ เออผมไม่ได้ตาฝาดไม่ใช่ไหม หรือว่า ไอ้นี่มันคือ ดิปโลโดคัส เลเวลสิบเอ็ดเทริซิโนซอรัส ซึ่งตัวแท้งทั้งหมดของผมมันอยู่ในนี้หมดเลย เนี่ยผมตัดคลิปไปจบไปจบไปแค่นี้แหละนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย อันนี้ตัดคลิป อันนั้นมันตัดนู่น วาด วาด วาดให้ดู แม่ง นี่นะนะ เออ นี่นะนะ ดูนี่นะดูนี่นะครับ ฮะ โอ้โห โอเคงั้นจบไปแค่นี้ก่อน มันเป็นแค่คลิปแปดนาทีเอง ไม่ต้องห่วงว่ามันจะนาน น่ากลัวมากเลยชิวโอ้โหดูนี่นะ ให้ขึ้น